มาครับ กินข้าวนำกันครับ ทอดซิ้นหลอดสุกรครับ ป่นปลาครับ ป่นปลาทู ต้มไข่ ผักลวก ข้าวเหนียวครับ มาครับ มา ข้าวเหนียวร้อนๆ กินกับป่นปลาครับ มะแข้งขมครับ ทอดซิ้นหลอด ทอดซิ้นหลอด สุกรทอดครับ เนื้อสุกรทอด หัวข่าอ่อนครับ